ดีค่ะเพื่อนๆวันนี้อยู่กับคุณยายนางฟ้าจ้า มื้อนี้คุณยายนางฟ้าจะชวนมาอัน ลูกๆหลานๆนะคะ ทุกคนนะคะ ที่เบิ่งช่องคลิปนี้อยู่นะคะพามาเฮ็ดส้มผักผักหยังนะแม่เพิ่นเอิ้น ผักเขียวปีเด้อพี่น้อง ขั้นตอนแรกก็กะล้างเรียบร้อยนะคะแล้วก็ฉีกออกเป็นตอนๆล่ะค่ะ เพิ่มความกินง่ายค่ะซอยให้มันเป็นตอนน้อยๆจังซี่พี่น้อง นะคะ ซอยเรียบร้อยแล้วเราก็ยังจะไปคั่นนะคะ ฝีมือคุณยายสูตรโบราณพี่น้องเดี๋ยวกะ ระหว่างที่รอนะคะ เพื่อนๆค่ะ พี่ตองกะ จะ
ไอโตเนาะ
ถ่ายคลิปตอนคั่นให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ค่ะพี่น้องหลังจากที่ห่อหั่นเรียบร้อยเนาะค่ะ ตอนนี้ยายเราบอกว่าให้เซาซะก่อน เซาให้ผักมันยุบพี่น้อง ค่ะ โอ้ยเบิ่ง มันโยนได้เนี่ย มันว่าซะมันยุบซะก่อนว่าซั่นพี่น้อง
เกลือใช้ไปอ่ะ
บอก
ไม่เอาเกลือใช้
ใส่จักหน่อย
มันจะมืดแต่ว่าใช้เกลือ
บอกใส่อีกบ่
ใช้เกลือ
อีกบ่ ยายว่าใส่เกลือ เฮ็ดเทื่อแรกเลยพี่น้อง
บาดขั้นเบามันบ่ได้ขั้นแห้งเนี่ย เจ้าอ่ะ มันยังมันขั้นแห้งมันมุน เอาพวกนี้ใช้บาท
บอก
คอยเช้า
มันสิบ่ยาย
มาใช้อีก ใช้หลายก็ได้
บอก
คอยเช้า เพราะแม่นขั้นแห้ง คอยเอคอยผ่อน
ตอนแรกเฮาก็ซาวลำมันก่อนพี่น้องแม่ยายว่า กล้องก็คือมัวแท้พี่น้อง พี่น้องก็ซาวซั่นแล้วว่า
ขั้นแห้งมุนเลย
ใส่เกลืออีกบ่นี่
ตอนใจของย้ายไปเรื่อยๆ ใจ เอาเกลือใจกับเช้าไปโกมันเบิดนะ อ่อนเรื่อยๆก็ไปล้างน้ำออก
บอก ใส่เกลือแล้วก็ซาวไปเรื่อยๆว่าซั่นแม่ใหญ่ว่าพี่น้อง ให้มันอ่อนว่าซั่นแล้วก็ไปซาวน้ำออกว่าซั่นแล้วว่าเด้นี่ เฮาบ่เคยเฮ็ดหรอกค่ะมีแต่เคยกินคนสมัยซุมื้อนี้เนาะพี่น้อง กินแล้วก็ซื้อบ่เคยเฮ็ดจักเทื่ออันนี้พี่ตองก็เฮ็ดเทื่อแรกพี่น้องจ๋า
อ่อนกับใจเกลือใช้
ไงว่ามันอ่อนแล้วก็ใส่อีกแล้วก็ใส่เกลือไปเรื่อยๆพี่น้อง อย่าซาวแห้งมันยังบ่มุนเนาะซั่นแล้วว่า
ใจ
ใส่บ่แม่ ว่า มันอ่อนแล้วก็ใส่อีกว่าสัญญาว่าเอา เกลือกรุบกริบพี่น้องคะ กินกับตำบักหุ่งเนาะตำซั่วแซ่บๆพี่น้อง ข้างนอกใหญ่อ่อนแล้วเห็นบ่
ได้แล้ว
งามแล้วพี่น้อง
น้ำก็เฮ็ดแห้งแล้วก็หุ่น
สูตรโบราณผู้เฒ่าได้จ้า มาเบิ่งว่าเราจะใส่เนี่ยใส่ตะเกียบบ่ยาย อีดีบ่
ได้แค่เกลือมาที่ล่างเดียวว่าที่ขั้นเขายังใช้เข่าพร้อม
โอ้ยแล้วว่ามีเข่าพร้อมแล้วพี่น้องเดี๋ยวติดตามรับชมคลิปไปเรื่อยๆพี่น้องค่ะ ถ้าผู้ใดมักคลิปสไตล์นี้กับฝากกด หัวใจกดติดตามนะคะหรือว่าแชร์คลิปให้ก็ได้เด้อพี่น้องค่ะไปเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเนาะ สาวอีสานบ้านเฮาคั่นส้มผักพี่น้องจ้าต้องคั่นเป็นเด้นี่ครั้งแรกในชีวิตคือกันพี่ตองก็บ่เคยคั่นแม่ใหญ่เราว่าลองคั่นเบิ่งเจ้าของคือมากินแท้ระวังสินะ
ฉันเขาให้ขั้นบ่คือกัน ผู้นั้นคนล่างดีตากแดดเหี่ยว
แล้วว่าบางคนก็คั่นบ่คือกันบางคนล้างดีๆตากแดดแต่มันเหี่ยวยังมาคั่นว่าซั่นแล้วว่า
อันนี้ไม่ว่าตากก็เชื่อไม่
อันนี้แล้วว่าเราบ่ได้ตากจักเที่ยแล้วว่าคั่นแล้วก็ไปล้างน้ำเลยว่าซั่น งามแบบพี่น้องเดี๋ยวเบิ่ง สวยค่ะพี่น้องจ๋า สวยงามตามท้องเรื่องพี่น้อง โอเคค่ะไปรับชมคลิปขั้นตอนต่อไปกันเลยจ้า ขั้นตอนต่อไปล้างน้ำจ้าแล้วก็ซาวพี่น้อง ซาวออกป่ะแม่ตอนนี้
ได้ดีกันเช้าออก
ยังไงว่าล้างดีๆว่าสั่น กินน้ำให้หน่อยคุณแม่ค่ะ ใส่ไหมไง จ้า55 บาทแกจอยเอาเงินให้แน่
ก็ยังขุนเนื้อ
แล้วก็ปั้นเอาเลยป่ะแม่ ใส่หม้อพี่น้อง ผู้ให้กำลังใจผู้สอนได้นะคะนั่น ต่อไปเพื่อนี่เขาจะได้เฮ็ดกินเองเป็นพี่น้อง
เช้าลำมันบ่ทันแตกปานใดครับ
แต่ว่าบ่เฮ็ดแฮงเนาะก็บ่เฮ็ดปานใด
น้ำก็ลงมันก็ เช้าบ่หมด เฮ็ดแห้งนะเฮ็ดแห้งมันก็บ่
โอเคค่ะไปดูขั้นตอนต่อไปจ้า จ้าพี่น้องขั้นตอนต่อไปก็เอาข้าวเหนียวสิแล้วจ้าใส่กับน้ำจักหน่อยเนาะผสมน้ำแล้วก็ใส่ ให้มันเยื่อยค่ะพี่น้องค่ะ แล้วก็ใส่เกลือพี่น้องลายบ่แม่เกลือ ยุบใส่บ่
โอ้ยจะไปจะ
ใส่อีกบ่ ทำนี่
ไป ไปอีก
นี่
ไป
นี่
พอ
สามยุบ นี่ พี่น้อง
ค่อยเน้น
คอยเน้นว่าซั่นแล้วว่า ใส่ข้าวใส่เกลือเท่านี้เด้อพี่น้องก็ได้เป็นสมผักเฮาเด้อ
เออนี่จัง
เน้นจักหน่อยแล้วว่า จักมื้อนะแม่เฮายังกินได้
2-3 มื้อแล้วพักกัน
2-3 มื้อว่าซั่นแล้วว่าพี่น้อง
ปิดไว้ดีๆ ผักเขียวปีนั้นได้กินก็คือผักแค่อื่น แกะเบิ่งเด้อ
แกเบิ่งมันเค็มไปลอยเอาเลยบ่
เออเอาน้ำใส่พร้อม
เลย ใส่อีกบ่น้ำ
ไว้ใส่ตัว นี่
ใส่หลายบ่นะ
มาเอาน้ำดูสิใส่ ใส่ให้มันพอ
เอาน้ำใส่มันท่วมผักบ่
เออมันไม่ท่วมแล้ว
เอาใส่ภาชนะบ่แม่ตอนนี้ ฮะ สาวโดนๆอย่าเฝ้าใส่ว่าซั่นแล้วว่า แม่บอกเค็มปานใดได้ใส่เกลืออีกบ่ ฮะ ยินบ่นี่ ใส่อีกจักหน่อย ใส่ชูรสก็ใส่ได้อยืนบ่ใส่อยู่ว่าสั่น มักกินชูรสเราบ่มักกิน ใส่นิดนึงพี่น้อง จ้าหลังจากที่เราใส่ชูรสเข้าไปจักหน่อยใส่เกลือเพิ่มเนาะพี่น้องแล้วก็นี่เลยจ้ะเตรียมอุปกรณ์ใส่ แล้วก็ใส่น้ำจักหน้อยนะไม่ใหญ่ว่า เรียบร้อยพี่น้องค่ะ ได้แล้ว จ้า โอเคพี่น้องนัวแล้ว โอ้ซาวแล้วค่ะคุณแม
ฝาก่เพื่อนๆกดติดตามช่องกระเทยลูกอีสาน
นัวแล้วค่ะ
search เข้าไป ฝากกดติดตาม
กระแซ่บอยู่ตัวคนเฮ็ดเป็นเนาะอย่าไป
ฝากกดกระดิ่ง
เอาอยู่ไกลตาย
แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆทั้งหมด
มันสิมาได้นี่
หากเพื่อนๆต้องการเลื่อนดูคลิปต่างๆ
ประเทศเพิ่น
สามารถเลื่อนดูได้ในช่องกระเทยลูกอีสาน
เอากัน มันคันดนนะก็จะเก็บก็จะเมียนลูกค้ากับเข้าย้ำนี่เนาะ
ทางคลิปเราจะมีทั้งคลิปชวนกินต่างๆแล้วก็หาอยู่หากิน
ไม่นางแซ่เฮ็ดดนปานนั้นบ่ได้เฮ็ดนำเด้อปานนั้น แล้วพี่น้อง
ยกยอ ตามวิถีชีวิตชาวกาฬสินธุ์ขอบคุณที่ติดตามค่ะ
ตามที่มือได้กินนะจ๊ะแล้วว่า นี่จ้ะแล้วก็ปิดฝาพี่น้องจ้า โอเคค่ะ ถ้ามาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ คลิปนี้ลาทุกคนไปแล้ว สวัสดีค่ะ